大家好สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า颁布 颁布อยู่ใน HSK6 แปลว่าประกาศ ซึ่งเป็นประกาศที่เป็นทางการ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1政府颁布了新的政策来解决问题。政府颁布了新的政策来解决问题。รัฐบาลประกาศนโยบายใหม่มาเพื่อแก้ไขปัญหา และตัวอย่างที่ 2你知道吗？昨天公司颁布了新的规定。你知道吗？昨天公司颁布了新的规定。คุณรู้ไหม เมื่อวานบริษัทประกาศกฎระเบียบใหม่ แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน